จังได๋สบายดีบ่ ปีใหม่สิกลับต่างจังหวัดบ่สิกลับสุรินทร์ไหม ปีใหม่จะกลับสุรินทร์บ่ปีใหม่เนี่ยเด็ก นี่แต่ป้า ใส่น้ำ นี่แต่ป้าใส่น้ำเขาบ่ นี่แต่ป้าใส่น้ำเขาบ่ได้ตัด เองประมาณนั้นแม่นบ่ฮ่าฮ่าฮ่าแม่นบ่ เพิ่นว่าอยู่ปานัดตัดให้เพิ่นเพิ่นว่าอยู่ บุรีรัมย์บุรีรัมย์บ่แม่นสุรินทร์บุรีรัมย์ขอโทษขอโทษเขาจำผิดบุรีรัมย์บ่แม่นสุรินทร์ ก็ใกล้ๆกันคือเก่าล่ะ ติดกันคือเก่าหั่นล่ะ บ่ไปติบ่ไปบ่ไปอ้าวบ่ไปยามเพื่อยามพี่ยามน้องแหน่ทั้งบุรีรัมย์นั่น เป็นไดสบายดีบ่ คือบ่ค่อยเห็นขึ้นไลฟ์ทุกมื้อนี่ รวยแล้วบ่รวยแล้วบ่เจ้าคือบ่ขึ้นไลฟ์ ติดแดงเฮ้อ บ้านหลักเจ้านั่นบ่ติดแดง ช่องหลักเจ้านั่นบ่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วบัดนี้ สัมโพเขาบ่เห็นเจ้าขึ้นไลฟ์เจ้าติดแดงหม้องใด บอกแน่บอกแน่ ข้อยสิได้ฮู้ข้อยสิได้ฮู้ไว้คือกันบอกแน่ ทุกมื้อข้อยก็ย้านอยู่เด้ทุกมื้อนี่ เห็นว่าผ่านแล้วข้อยก็ย้านย้านตัว บ่มีบ้านง่ายมานี่แล้วโอ้บ่มีบ้านง่ายมานี่แล้วแม่นแม่นแม่น เอาแล้ว เจ้าไปทายหยังคือติดแดง เอาแล้วเอาแล้วปานัดข่อยเอาแล้วเอาแล้วบัดนี้ ข่อยเพิ่งรู้เด้ว่าเจ้าติดแดงซำพ้อเจ้าบ่ไลฟ์สดนะ ติดแดงมือไปเต้นนั่นล่ะ <laughs> ข่อยว่าอยู่ ข่อยว่าอยู่ม่วนเต้นม่วนเหาม่วนดองนี่ บางทีบางเทื่อบางทีมันจะ บางทีสิ่งของเขาห้ามเขาก็คิดบ่ถึง บ่ว่าการสิเป็นการชนแก้วชนใดนี่ระวังแท้ๆการชนแก้วเนี่ย ติดหัวคออ๋อติดหัวคออ๋อติดหัวคอ กับการชนแก้วเด้อระวังเด้อชนแก้วนี่ระวังระวัง เขียนว่ามวนมวนอ๋อเขียนว่ามวนมวน นั่นระวังระวัง แอดข่อยก็บอกพยายามบอกแล้วบอกอีกเพิ่นก็ฝืนฝืนเห็นบ่ จำไว้เด้อคำนี้แม่นแม่นแม่น โอเคขอบคุณหลายๆเด้อ ที่บอก เจ้าเขียนว่ามวนมวนจ้านี่บอก มาม่วนนำกันจ้าประมาณนี่บ่หรือจั่งใด คันว่าคำม่วนๆนี่ผิดเบิดแม่นบ่ แม่นแม่นแม่นอ๋อโอเคโอเค สิได้จำไว้